โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆรายเกมเศรษฐีด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับ ผมลงคลิปไปขายไอดีเนี้ยนะครับ ขาย700 บาทครับ700 บาทนะครับผม โอเค คนไปดูการ์ดครับ คนไปดูการ์ดครับ เยอะมากนะครับ การ์ด S บวกนะครับ โอเคไหมเผื่อจะได้ตัวใหม่ด้วยนะครับขาดไอ เนี่ยไอขนนกเนี่ย3ใบนะครับเอ้ย4ใบดิไม่ใช่3นะครับ เกือบได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหม อัลบั้มไหนวะนี่ครับ ขาดแค่นั้นนะครับผม โอเคไหม ขาดแค่นั้นนะครับก็จะแลกไอ้ปีดเอสนี่น่าได้นะครับผม โอเคครับ มีการ์ด S บวก2ใบนะครับผม นะครับ ก็จีแสง ไหน จีแสงนะครับ3อัน S ตีเต็มบวก7 1อันละ โอเคคนดูทองเลยครับ13 ล้านนะครับผม โอเคครับก็ขึ้นราคาไปอีก300แล้วกันเป็น1,000แล้วกันครับ โอเคไหม ก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็รีบติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ของผมให้ ใต้คลิปนะครับผม โอเคไหม ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยโอ้รีบๆเอาเลยครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ โอเคไหม ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ หลายๆคน พี่ ถามว่าพี่เมื่อไรจะแจก ID โอเคครับก็เราที่สัญญาณไว้นะครับให้กดติดตามผมให้ได้500คนนะครับ ก็ ID นั้นอ่ะก็มีท้องเยอะไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะ5 ล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ5 ล้านโอเคเยอะมาก โอเคไหม ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม